สวัสดีค่ะ มื้อนี้พบพ้อกับสาวอีสานสิพาไปเที่ยว กาดรวมโชคค่ะ กาดรวมโชคอยู่จังหวัดเชียงใหม่ มีขายอาหารเสื้อผ้า แล้วก็ ของใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างรวมไว้ที่กาดรวมโชคแหมค่ะ มื้อนี้สาวอีสานสิพามาเบิ่งเมนูจักสองสามเมนูเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็สิแนะนำ มะม่วงมีตั้งสามอย่างเลยค่ะ มะม่วงมัน มะม่วงเปรี้ยว แล้วก็มะม่วงแบบ ปาดกินเม็ดอ่อนๆไหมค่ะ แล้วก็มีน้ำพริก เนี่ยค่ะ มี น้ำปลาหวาน ไปเบิ่งค่ะว่ามีเมนูหยังแหน่เนาะ น้ำพริก น้ำปลาหวานโบราณค่ะ กะปิสด สองเกลอ น้ำปลาหวานลูกครึ่ง แล้วก็กะปิสดปลาร้า แล้วก็ปลาร้าทรงเครื่องไหมค่ะ น้ำจิ้มเพิ่นหลายอย่างเลย เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราสิเอาแบบใดในราคาชุดละ ห้าสิบบาทค่ะ
หน้าไว้ไม่เป็นไรค่ะ เอาแซ่บๆเอาแซ่บๆเด้อ จกโคกเลยได้เนี่ย จกโคกแล้ว
ใส่สดนะ แม่ปูปลาร้าบ่ แม่ของน้องค่ะ
ปูปลาร้า ตำแตงเด้อ ตำแตงพวกนึง เออ แล้วก็ตำไอ้ ตำบักหุ่ง ปูปลาร้าครบรส
ตอนนี้สาวอีสานก็สั่งตำปูม้าค่ะ ปูม้า สองตัวราคาหนึ่งร้อยบาท เพิ่นสิใส่เส้นนำจักหน่อยนะคะ ไปเบิ่งวิธีการตำเลยค่ะ
มาตัน ตำส้มมาตัน ปูปลาร้าเผ็ดๆครบรสมาตัน
ส้มตำบรรลือโลกด้วยค่ะ ส้มตำบรรลือโลก ส้มตำเลยา ขึ้นชื่อเลยค่ะ บรรลือโลก กินแล้วสะท้านโลกเลยค่ะ เผ็ดแซ่บ นัว ครบรสเลยค่ะ ได้แล้วค่ะ กำลังขวดใส่ถุงเนาะค่ะ ซื้อใส่ถุงไปกินอยู่โรงแรมค่ะมื้อนี้ ขวด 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 แล้วก็ขวดค่ะ ตำปูม้าแซ่บๆค่ะ ไปชิมกันเลยค่ะ
ใส่ถุงมือมา
ฝากไว้เนาะค่ะ ร้านส้มตำบรรลือโลกเลยากาดรวมโชคค่ะ จังหวัดเชียงใหม่เนาะค่ะเนาะ ตำได้รสชาติสะท้านโลกเลยค่ะ ไปชิมกับสาวอีสานเลยค่ะ ส้มตำอีสานเลยาบรรลือโลกแซ่บเวอร์ค่ะ อีกเมนูหนึ่งค่ะ หมูกระทะ อุ๊ย ธรรมดา ห้าสิบ พิเศษ หกสิบ นะคะ หมูนุ่มนะคะ อันนี้สิเป็นหมูนุ่มค่ะ ไปเบิ่งกรรมวิธีการเฮ็ดเลยค่ะ พร้อมน้ำจิ้มยั่วๆ โอ๊ย น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บแซ่บเดะค่ะ ก็สิมีส่วนผสมเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว สาวอีสานมักอย่างหนึ่งค่ะ ตลาดกาดรวมโชคนี่ เอ่อ เป็นตลาดที่สะอาดสะอ้าน แต่ละร้านเพิ่นใส่ถุงมือหมดเลยเดะค่ะ
ค่ะแล้วใส่หน้า
ร้านค้าเพิ่นนี่สะอาดสะอ้านมากๆเลยค่ะอันนี้เอาพิเศษนะคะพิเศษเพิ่มหมูค่ะ
อันนี้ใส่ใช่แครอทด้วยนะคะ ค่ะ
หมูนุ่ม ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
แยกไปเลยเนาะ
แยกค่ะ
จ้า
ได้แล้ว อาหารญี่ปุ่นก็มี แทนข้าวปั้นเนาะ อยากได้อยู่นะ อาหารญี่ปุ่นโอ้ยเยอะมากเลยอ่ะ
อีกร้านหนึ่งค่ะ มักคัก อาหารญี่ปุ่นนะคะ หมูกระทะก็อาหารเกาหลีแล้วเนาะ ยังบ่ลืมอาหารญี่ปุ่น ข้าวปั้นค่ะ สาวอีสานมักมัก ไป ไปพ้อหม้องใดได้กินหม้องหั้นเลยค่ะเนาะ ชิ้นละสิบบาท ข้างบนข้างล่างชิ้นละห้าบาท รสชาติแซ่บ สีสันยั่วยวนคือเก่าล่ะค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่
มาค่ะ กินนำกันแซ่บๆ สี่เมนูเลยค่ะ คลิปนี้จะขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ